ก็มาถึงชาวลัคนาราศีสิงห์ อ๋อโอปป้าเกาหลีแปลว่าพี่ชายโอเคนะฮะนี่ถ้าคุณอ้อ XYZ นะฮะมือกีตาร์หน้าสวยไม่อธิบายผมฟังนี่ผมไม่รู้เลยนะเนี่ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ นะฮะเมื่อกี้คนเมื่อกี้เขาเรียกป้าป้าเลยผมนึกว่ามาเรียกอะไรเรียกกูป้าอ๋อเขาจะเรียกโอปป้านี่ไปอ่านเขาตกไปตัวหนึ่งไง นะฮะเอ้าลัคนาราศีสิงห์มีท่านใดลัคนาราศีสิงห์บ้างครับพิมพ์ขึ้นมาหน่อย ลัคนาราศีสิงห์มีใครสิงห์บ้าง นะลัคนาราศีสิงห์ อะไรสิงห์บุรีโอ้จะเอาฮาไปถึงไหนคะเนี่ยเฮ้ เขาลัคนาราศีสิงห์อันนี้ก็มาสิงห์บุรี เดี๋ยวกูว่าถัดจากนี้คงจะเป็นชัยนาทชัยภูมิมาแหละ นะ ลัคนาราศีสิงห์จ้าไม่ใช่สิงห์บุรี โอ้ นะฮะเอา ลัคนาราศีสิงห์นะฮะลัคนาราเมื่อกี้งงไงพิจิตรคนท่านหนึ่งแล้วเนี่ยนี่ก็มาลัคนาราศีสิงห์สิงห์บุรีอีกอ่ะฮะ ลัคนาราศีสิงห์นะคะ นะ ดาวพุธที่ขยับย้ายตรงเนี้ย ย้ายไปอยู่กับดาวเสาร์ได้คู่สมพลแล้วก็เล็งไปยังลัคนาราศีสิงห์ พูดง่ายๆคือดาวพุธกับดาวเสาร์เนี่ยไปอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองนะ การย้ายของชาวลัคนาของดาวพุธตรงนี้ที่ไปอยู่ในเรือนปัตตนิตรงนี้ มีความเป็นไปได้นะครับว่าชาวสิงห์มีโอกาสนะฟังให้ดีมีโอกาสจะมีเพศตรงข้ามมาถูกอกถูกใจ หรือรู้จักกันทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ นะรู้จักกันทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ นะฮะหรือถ้าเกิดไปเจอเอาพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่อายุแก่กว่ายิ่งชัดเลยเอาคุณณัฐพลโกษากุลบอกว่าแม่นมากครับแสดงว่าคุณณัฐพลโกษากุลเนี่ยมีใครมาแอลคุณณัฐพลหรือเปล่า เฮ้อนะฮะ นะครับนะแล้วดาวพุธเนี่ยยังเป็นดาวเจ้าเรือนลาภแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือน ลาภแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย ไปอยู่ในเรือนปัตตนินั่นหมายความว่า ใครที่โสดช่วงนี้มีโอกาสได้เจอกับ คนที่เข้ามาที่เหมือนกับจะมาเปย์เราจะมาแบบว่าอาสาทำนู่นทำนี่ให้เราอะไรอย่างเนี้ย นะฮะจะบอกว่าสายเปย์เลยก็ พูดมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าน่าจะมีฐานะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหรือเป็นช่วงจังหวะที่ดีถ้ามีใครเข้ามาชวนนะครับหรือมาบอกช่องทางแนะช่องทางในการทำมาหากินให้กับเรา นะครับอาจจะเราติดล็อกอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งแล้วก็คิดอยากจะทำอะไรใหม่ๆและยังไม่ได้จังหวะที่เหมาะสมจู่ๆก็มีคนมาแนะให้กับเราในช่วงจังหวะตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้นะครับ ชาวลัคนาราศีสิงห์ขอย้ำว่าดาวพุธนั้นมาจากเรือนกดุมภะคือเรือนการเงินและเรือนลาภะคือเรือนลาภ ไปอยู่ปัตตนินั้นส่งผลดีนานับประการ นะฮะนะครับนะส่งผลดีนานับประการ นะครับ นะครับอ้าวนะครับ คุณแอดมินปักหมุดให้คุณนี่หน่อยสิเนี่ยคุณทวัชชัยเนี่ยเขาตามมาจากแอปสีแดงนะครับ มาตามต่อทางช่อง TikTok นะคุณแอดมินปักหมุดให้หน่อยนะขอบคุณมากๆนะคะ นะนะฮะนะครับนะชาวลัคนาราศีสิงห์ดูเหมือนว่าจะได้รับอานิสงส์แห่งความโชคดีในหลายๆประการตามที่ผมได้อธิบายให้ฟังไปแล้ว นะครับนี่แหละคือชาวลัคนาราศีสิงห์แหละ นะครับแต่นี่เราดูเฉพาะดาวพุธที่ย้ายไปร่วมกับเสาร์นะไอ้ดาวอื่นๆนะผมก็ดูเป็นดวงรายวันรายเดือนรายปีไปแล้วนี่ช่องซินแสหมิงนี่น่าจะเป็นช่องเดียวนะฮะที่ดูกันถึงรายวันเลยนะฮะ ดีไม่ดูเป็นรายชั่วโมงนะฮะก็คงไม่ต้อง โอ้โหเหนื่อยใจหาเลยเป็นรายชั่วโมง <laughs> นี่เป็นดวงรายวันนี่ทาง TikTok นะ ถ้าอยากจะฟังดวงรายวันเนี่ยแต่ละวันเลยทั้ง12ลัคนาราศีเนี่ยเข้าไปที่แอปสีแดงนะครับบอกก่อนนะครับมีเฉพาะในแอปสีแดงนะ เป็น signature เลยอ่ะเพราะว่าอยู่ทางแอปสีแดงนะครับนะ มันลงกันไม่หมดหรอกเพราะว่ามันเยอะก็เข้าไปได้เลยนะสำหรับคุณ แอดมินนะฮะช่วยพิมพ์ให้หน่อยว่าอยากชมดวงรายวัน นะครับหรือแม้แต่รายสัปดาห์ก็นะฮะไปแอปสีแดงนะฮะสมัครสมาชิกได้แต่ถ้าเกิดดวงรายวันนี่ฟังได้เลยนะถ้าจะเป็นดวงรายสัปดาห์ก็ไปสมัครสมาชิกนะฮะนะเอาโอเค นะครับคุณสุชัญญาติดตามอาจารย์ทุกช่องทางค่ะ FC โอ้ยขอบคุณมากๆดีใจมากๆเลยนะครับคุณสุชัญญานะ ขอเคาะระฆังให้1ครั้งนะคะ ความโชคดีเงินทองไหลมาเทมานะฮะ ถัดจาก